เวลาเราเห็นคนเราจะเปรียบเทียบว่าแม่งเหมือนหมาข้างถนนแต่ผมเห็นหมาผมมองเหมือนคนข้างถนน
อ่ะ
คือคือมันก็เป็นนัยยะให้เราต้องคิดกลับ
เออแต่ทุกรูปเนี่ยอาจารย์ดูเหมือนว่าจะมี
ตีน
เออ
ใช่ใช่เพื่อให้เห็นว่ามันเป็นการเดินทางของผม
แทนที่จะมีหน้าเรา
ใช่ใช่
แต่นี่เราเซลฟี่ไงต้องมีหน้าเราเลยข้างหลังแต่อาจารย์ วันนี้เรามาดูงานศิลปะกันนะคะ ที่ซีคอนสแควร์ชั้นสี่ อาจารย์คามินนี่คนที่อยู่ในวงการศิลปะก็รู้จักกันดีนะ ปกติแล้วอาจารย์อยู่ อยู่เชียงใหม่เคยไปเจออาจารย์ที่เชียงใหม่วันนี้มาเจออาจารย์ที่ซีคอนอ่าอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับสู่กรุงเทพค่ะ
ยินดีครับขอบคุณที่ต้อนรับ
ก็เหมือนที่อาจารย์เหมือนที่ไปเชียงใหม่อาจารย์ก็ต้อนรับดูแลพาไปทานข้าวด้วยอ่ะโอ้
ครับผม
ถ้าที่นี่อาจารย์ทานข้าวบอกเลยนะ ซีคอนเนี่ย มีอาหารเยอะเลยอะค่ะ
ทานแล้วครับทานแล้วครับ
ทานแล้วนะคะโชคดีไม่ต้องเสียตังค์ พูดถึงงานของอาจารย์ดีกว่าค่ะอาจารย์
ครับผม
โดยปกติอาจารย์มาจัดการที่กรุงเทพเหรอคะหรือว่ายังไงเพราะ
ไม่เลย พอดีเขาเชิญมาก็เลย มา ปกติไม่ได้ทำ
ค่ะ
หลายปีแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับอันนี้ครั้งแรกในรอบหลายปีเลย ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าปีอะ
อ๋อแต่ว่าเป็นงานภาพถ่ายนะคะอาจารย์
ครับ
แล้วที่คนรู้จักอาจารย์เยอะที่สุด อยู่ในเทคนิคไหนอะคะประเภทไหนคะอาจารย์
น่าจะเป็นงานแนวความคิดมากกว่าครับ
แนวความคิด
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะพอพูดถึงแนวความคิดนะคะ
Conceptual art
พอพูดถึงแนวความคิดเนี่ยคนส่วนใหญ่นะก็จะมีความรู้สึกว่าเราแนวความคิดของใคร ของศิลปินหรือว่าของคนมาดูคะอาจารย์
เอ่อ ในงานศิลปะเนี่ยเขาเรียกว่า conceptual art คืองานที่ ใช้เทคนิคหลากหลายแต่ให้คุณค่าของผลงานอยู่ที่ความคิด
อ่า
เขาเรียกว่า conceptual art
ค่ะ
ครับซึ่งมันอาจจะใช้รูปแบบที่หลากหลายเทคนิคที่หลากหลายแต่เมนหลักคือความคิด
อ่า ค่ะ ความคิดที่ออก
ที่อาจอาจจะอยู่นอกกรอบความเคยชินของคนดู
นอกกรอบ อ๋อเพราะ
คือมันมันไม่เน้นเรื่องความงามอย่างเดียวแต่มันเน้นเรื่อง
ค่ะ
คำถามหรือ คำตอบบางอย่างที่มัน สร้างสรรค์หรือว่าเป็นสิ่งที่ ที่ให้คุณค่ากับความหมายของการตั้งคำถามกับคนดู
อ๋อคือศิลปินจะตั้งคำถามไว้ในผลงาน
คือผลงานพวกนี้มันให้ให้ความหมายกับความคิดสร้างสรรค์ก่อน แทนที่มันจะพูดถึงความงามความ
อ่าค่ะ
สมบูรณ์แบบของเทคนิคของอะไร
ค่ะ
แต่มันจะเป็นเรื่องพอเราดูแล้วเราจะเฮ้ยมันใช่ศิลปะเปล่าวะหรืออะไรเงี้ยมันจะเกิดคำถามเกิดการสงสัยในตัวเทคนิคในตัวรูปแบบ
อ่า
คือ
อืม
คือมันให้ความสำคัญกับคำถามหรือความคิดของศิลปินมากกว่าตัวผลงาน ความสมบูรณ์ทางเทคนิค
อ๋อ ค่ะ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 ถ้าอย่างนั้นวันนี้นิทรรศการภาพถ่ายก็เป็นหนึ่งในไอ้เอ่อ conceptual art ถูกไหมเหมือนกัน
เอ่อ มันมีหลายอย่าง คืออันนี้มันเป็น retrospective คือมันเป็นการเอาการคิดย้อนหลังทบทวนการเดินทางของเทคนิคภาพถ่ายในการทำงานศิลปะของคามินผ่านภาพถ่ายใช่ไหมฮะ
อ๋อ
งานงานยุคแรกอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นงานที่เป็นคล้ายๆกับสิ่งที่เราเห็นแล้วก็เข้าใจแล้วก็รู้สึกได้เลย มันเหมือนกับรูปเขียนหรือรูปถ่ายที่มันเป็นความงามที่สมบูรณ์ด้วยเทคนิคของมัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะคือมันเอ่อมันคล้ายๆ
ค่ะ อะ
tradition อ่ะ
อาจารย์ถ่ายเองเหรอคะ
ใช่ใช่ถ่ายเองล้างฟิล์มเองอัดเองสมัยก่อนนะ
อ๋อแต่ว่าเป็นแต่ว่าคือเราบางอันต้องจัดฉากกันใช่ไหมคะหรืออย่างเช่น
อ๋ออันนี้มันเป็นภาพถ่ายที่ที่
ภาพถ่าย
museum รู้สึกจะเป็นที่อังกฤษอ่ะเอ่อมาดามทูโซอันนี้อันนี้เป็นรูปถ่าย
อ๋อแล้ว อาจารย์ก็ไปถ่ายอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่
อ๋อตอนแรกคิดว่าเป็นอาจารย์
อ๋อ
แล้วอาจารย์ถ่ายยังไงให้คนอื่นถ่าย
อ๋อไม่เป็นหุ่นนะเป็นหุ่น
อ๋อนั่นแสดงว่าทุกภาพในนี้คือฝีมืออาจารย์ถ่ายออกมา
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็อัดเองด้วยล้างเองล้างฟิล์มเองสมัยก่อน
อืม ค่ะเดี๋ยวนะคะอาจารย์ถ่ายเองอัดเองแล้วฟิล์มเองอันนี้มันก็เหมือนคนทั่วไปก็ใครๆก็ทำได้ของอาจารย์แตกต่างยังไงคะ
อาจจะเป็นที่แนวความคิดไง
อ่า
แนวความคิดที่พูดถึงเรื่องของของสภาวะจิตหรือว่าความทุกข์ความเจ็บป่วยความตั้งคำถามเกี่ยวกับการมีอยู่ของชีวิตอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อพอหมายถึงว่าพออาจารย์เห็นปั๊บอาจารย์ก็ก็อาจารย์ก็จะรู้สึกใช่ไหมคะ
ประมาณนั้น ไม่ใช่คือมันรู้สึกแล้วเราถึงไป
อาจารย์รู้สึกไงถึงบอกอาจารย์รู้สึก
แล้วเราถึงไปหาแบบหรือหาประติมากรรมหาอะไรที่มาผสมผสานกันให้เป็นอย่างนี้
อ๋ออาทีนี้พูดถึงในแง่ของคนดู
ครับ
อ่าอย่างคนดูเนี่ยเวลามาดูเนี่ยนะคะเนี่ยมาดูมาดูอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์อาจารย์คิดว่าคนดูเนี่ยอาจารย์โชว์จัดเทศกาลเหล่านี้นะคะคนดูจะได้อะไรบ้างอะคะ
เขาก็ได้จากที่เขารู้สึก
อาจารย์พาพาพาชมด้วยค่ะอันไหนที่อาจารย์ชอบอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบทุกชิ้น
ไม่หมายถึงว่า <laughs> อาจารย์อ่าคนดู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 มีหลากหลายนะคนที่สนใจคนที่เดินผ่านแล้วคนรู้สึกว่าเหงาเหงาแล้วอยากเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เออเออ
อ่าฮะอ่า คือเราตอบแทนคนดูไม่ได้ว่าเขาจะชอบอะไรเนาะมันแล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคน
อืมอันนี้จริงค่ะ
ครับ ครับครับ
เพราะบางคนทีเดินเหงาๆนะกำลังรู้สึกค้นหาอะไรบางอย่างในชีวิต
ใช่
และจับพลัดจับผลูเดินเข้ามาที่ห้องนิทรรศการอะไรเงี้ยนะแล้วบางครั้งความเงียบอะเนาะแล้วก็กับอะไรบางอย่างที่จัดวางอยู่มันอาจจะทำให้เขาได้
ใช่ ความคิดหรือนึกถึงอะไรบางอย่าง
เออ
เกี่ยวกับตัวเขาไม่เกี่ยวกับคนทำ
อ่าถูกใช่ค่ะอาจารย์เพราะ
ครับครับอันนั้นคือคุณค่าหรือเสน่ห์ของงานศิลปะซึ่งมันไม่ได้สร้างกรอบให้เราต้องคิดเหมือนกับคนทำผมว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
อาจารย์ถามหน่อยแบบคิดว่านะเอ่อ ภาพที่ตอนที่เราทำพอเรามาดูอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้มันกี่ปีมาแล้วคะอาจารย์ที่อาจารย์ถ่าย
สามสิบกว่าปีครับ
สามสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ตอน
หนึ่งเก้าแปดหก
หนึ่งเก้าแปดหก
รูปที่เก่าที่สุดนะ
ค่ะอาจารย์เขียน เขียนวันที่ไว้ไหมคะ
นี่ไงหนึ่งเก้าแปดหกครับ
อ๋ออุ้ยรูปรูปเก่ามากเลยเนาะ
ครับ
อันนี้คือภาพวาดป่ะคะ
อันนี้ภาพพิมพ์ฮะ
ภาพพิมพ์
เอาภาพถ่ายมาทำ etching ก็เขาเรียก photo etching เป็นเทคนิคเอารูปถ่ายมามามาถ่ายลงบนเพจแม่พิมพ์แล้วก็ทำเทคนิค etching
โอ้
นั้นมันก็จะซับซ้อนขึ้นไปอีกครับครับก็เป็นการพัฒนาการจากรูปถ่ายมาเป็นภาพพิมพ์
ซับซ้อนเออ อ๋อ
ครับ
วันนี้
คือมัน คือโชว์นี้มันจะโชว์กระบวนการการเดินทางพัฒนาการของรูปถ่ายของผมว่าเอามาใช้
อะไรบ้าง
ในในมิติที่ต่างออกไปเนาะ
ใน อ๋อโอ้ยถ้าคนอย่างแหม่มเข้ามานี่แหม่มก็ไม่ได้มีความรู้อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ฟังอาจารย์เนาะเออก็ไม่เป็นไรเราก็ดูของเราไปไม่ต้องเข้าใจก็ได้
ครับก็ไม่เป็นไร ใช่ ใช่ใช่
อาจจะได้แนวคิดก็พอแล้วใช่ไหมคะอย่างที่บอกว่าบางทีเดินเข้ามาแล้วก็เหงาเหงาแล้วไม่รู้หรอกเพราะเราไม่เคยอยู่ในวงการศิลปะนี่แต่ว่าสิ่งที่เราได้
ใช่ใช่ ใช่ก็รู้สึกอะไรก็ได้อย่างนั้นครับ
รู้สึกอะไรก็ได้อย่างนั้นอันนี้ถูกต้องกัน
ใช่ไม่เกี่ยวกับผมเลย
<laughs> โอ้นี่มีรูปรอยเท้าด้วย
อ๋ออันนี้เป็นงานชุด ตอนปีเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็เป็นช่วงที่ผม อยู่อเมริกาแล้วกลับมาแล้วก็มองสังคมไทยเปลี่ยนไปเนาะ
ค่ะ
ผมก็เลยใช้คำว่านิราศไทยแลนด์เป็นชุดนิราศไทยแลนด์ก็เหมือนกับ เราเดินทาง แล้วก็พบเห็นประสบการณ์อะไรบางอย่างที่มันต่างออกไป
ค่ะ
จากอดีตที่เราเคยมองแล้วเราก็เลยเขียนบทกวีเขียนคำความรู้สึกง่ายๆเกี่ยวกับภาพที่เราเห็นอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
ครับและอันนี้ก็เป็นรอยเท้าของเราก็แกะสลักชื่อเราเหล่าคามินอันนี้ก็เขียนว่านิราช แล้วเราก็ไปเจอเด็กมันเล่นยิงปืนสงกรานต์กันแล้วเราก็เลยเขียนมือปืนพอดีตอนนั้นมันมีหนังเรื่องมือปืนหรืออะไรดังก็เลยเขียน
อ๋อ
มั่วไปหมด
อ๋อ อันนี้เราจะถามอาจารย์ที่ค้างไว้เมื่อสักครู่นี้ว่า ตอนนี้เราทำไว้ตั้งแบบว่าหลายสิบปีแล้ว
ใช่ปีเก้าหนึ่ง
พอวันนี้พอวันนี้อาจารย์มาดูอีกเนี่ยนะคะ แน่นอนว่าความคิดมันก็เปลี่ยนไป แต่แต่แก่นของความรู้สึกนี่มันเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงคะ
อืม คือแก่นมันก็เหมือนกันตรงที่ว่าพอเรามาดูตรงนี้แล้วเราทำให้เราระลึกถึงว่าเราเคยทำแบบนี้แล้วเราจัดการกับศิลปะภาพถ่ายเนี่ยเราจัดการกับมันยังไงซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีความเข้าใจในในในการใช้สื่อนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอเรากลับมามันก็เป็นการตรวจสอบหรือทบทวนการใช้งานของมันนะครับเราเข้าใจมันมากขึ้นกว่าตอนเราเป็นเด็กนะครับ
หมายถึงการจัดเก็บอะไรคะ
ไม่ใช่หมายถึงการใช้ภาพถ่ายในฐานะสร้างงานศิลปะ
อ๋อภาพถ่ายโอ้ใช่พูดถึงภาพถ่ายในการสร้างงานศิลปะนะว่าเดี๋ยวนี้นะคะโทรศัพท์มือถือของเราก็เป็น
ใช่ใช่ทุกคนถ่ายรูปได้
เป็น ทุกคนถ่ายรูปได้อะ
ทุกคนเป็นศิลปินภาพถ่ายได้
ไม่ทุกคนถ่ายรูปได้แต่ไม่ใช่ทุกคนจะถ่ายรูปเป็นนะคะอาจารย์
ใช่ทุกคนถ่ายรูปได้แต่ผมว่าถ่ายรูปเป็นไม่เป็นมันอยู่ที่เจตนาเนาะแล้วก็ meaning ที่อยู่เบื้องหลังการถ่าย
เออ
meaning มากกว่า
ค่ะ
นะ meaning ถ้าเกิดว่าเรามองเห็นความหมายบางอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็นนะแต่อยู่ในปรากฏการณ์เดียวกันเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้ภาพมันมีความหมายหรือเรายกตัวอย่างอย่างรูปนี้ผมก็เขียนหนูน้อยทำงานแต่พอตัวแต่ตัวใหญ่มากเลยแต่เด็กเนี่ยกำลังขุดดินนะหาเศษขยะ
อ่า อ่า
ในนี้ใช่ไหมเห็นไหมเด็กคนนี้กำลังคุ้ยขยะอยู่นะเป็นอาชีพหาของเก่าขายแต่ผมก็เขียนหนูน้อยทำงานแต่พอตัวแต่ตัวใหญ่มากเลยใหญ่กว่าตัว
ค่ะ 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 พอตัว อ่าหนูอีกอ่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ตัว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 คือเรากำลังสื่อความหมายว่าเฮ้ยมึงใช้แรงงานเด็กมากเกินตัวหรือเปล่าโดยที่เราไม่ได้พูดอย่างนั้นตรงๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นการนัยยะผ่านอ๋อสวัสดีครับ
อืมอืมอืม อ่า อืม
คืออันนี้ก็คือนัยยะซ้อนอันนี้คือสิ่งที่เราให้ความหมายคล้ายๆกับความหมายที่อยู่ระหว่างบรรทัด
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นนักเขียนเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นบางทีมันก็ซ่อน
อืม ค่ะอืม
ซ่อนอะไรแบบนี้อันนี้ยกตัวอย่าง
ค่ะค่ะเนี่ยหลายหลายคนที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากถ่ายแบบนี้สื่อความหมายแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็มาดูงานอาจารย์คามินนะคะ
ก็เหมือนอย่างเงี้ยเหมือน
อ่ะ
รูปเนี้ยผมแทนที่จะเขียนว่าเหมือนเวลาเราเห็นคนเราจะเปรียบเทียบว่าแม่งเหมือนหมาข้างถนนแต่ผมเห็นหมาผมบอกว่าเหมือนคนข้างถนนคือคือมันก็เป็นนัยยะให้เราต้องคิดกลับอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่ะ เออ ค่ะแล้วนี่เท้าอาจารย์ป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ก็ก็เนี่ยเป็นเหล่าคามินก็คือตัวเนี้ยที่สแตมป์เนี่ยคือมันเป็นนามสกุลผมเนี่ยแซ่เล้าคออาคามอ เอ็ม ไอ เอ็น คามิน
อ่าเอ้ยแต่ชอบอ่ะเหมือนคนข้างถนนอ่ะ
อ่า
โอ้เนาะ
ก็
อันนี้
ก็เป็นมุมมองแบบเนี้ยก็ สำหรับผมการถ่ายภาพเนี่ยทุกคนถ่ายได้นะแต่การ
ค่ะ
อ่านความหมายซ้อนต่างหากที่มันมีความสำคัญ
อืม ค่ะ อ่า
อ่ะก็เหมือนชีวิตทั่วไปเนี่ย
ใช่ใช่ ระวังค่ะระวังใช่ใช่
อ่า
ถูกค่ะอาจารย์
ใช่ใช่เหมือนเราศึกษาธรรมะเนี่ยมันก็เหมือนกันอ่ะ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
แต่การที่เรามองสิ่งปรากฏการณ์ที่ต่างจากคนอื่นตรงนั้นอ่ะที่เรามือง
อ ม
มองร่างกายแล้วเราก็อ๋อไม่ใช่ของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งปกติมันไม่ใช่
อืม อืมอืม
นะเราก็จะอยู่กับความรู้สึกว่านี่คือตัวเราแต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแค่ขันธ์ห้า
อืมอืม อืม
ไอ้ความโกรธเกลียดมันก็จะน้อยลงโลภโกรธหลงก็จะน้อยลงแค่หลักการเดียวกัน
อืม ค่ะ
มองข้ามช็อต
ค่ะอ๋อแล้วอาจารย์คิดว่าอย่างคนทั่วไปเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมองเห็นเหมือนที่ศิลปินมองเห็นได้ไหมคะ
ก็เห็นแต่บางทีเขาไม่ได้เรียนรู้ที่จะถ่ายทอดเพราะผมว่าอันนี้มันเป็นสิ่งปกติ
อืมอืม
ของมนุษย์เนาะ
ค่ะค่ะ
แต่สิ่งที่ไม่ปกติก็คือ เราจะเอามันออกมาได้ยังไงเราจะอธิบายได้ยังไงเราจะสื่อสารได้ยังไงเหมือนกับคนที่มีธรรมะอยู่ในใจแต่สอนคนอื่นไม่ได้
อ่า ค่ะ ค่ะ อืมอืม
กับบางคนเนี่ยต้องฝึกที่จะสอนหรือเทศ
อืมค่ะ
หรือต้องไปฝึก ศัพท์
ค่ะ
ฝึกอะไรเพื่อให้ดูมีองค์ความรู้อะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่หมายความว่าทุกคนเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
เข้าถึงไม่ได้ไม่ใช่
อืมอืม
แต่ไม่ใช่ทุกคนถ่ายทอดได้แต่ไม่ใช่ผมว่าการเข้าถึงเนี่ยเป็นธรรมชาติของมนุษย์
ค่ะ อืมคือเข้าถึงได้แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะถ่ายทอดได้แต่ว่าแต่ถ้าอยากจะถ่ายทอดให้ได้ก็ต้องไปเรียนรู้
ใช่ ใช่ใช่ ก็ต้องฝึกต้องฝึกฝึกที่จะถ่ายทอด
อ่า ใช่ไหม ใช่ค่ะแค่แค่แค่นั้นเอง
ใช่การเป็นศิลปินก็คือการฝึกที่จะถ่ายทอด
การฝึก ค่ะ ไอ้นี้เดี๋ยวนะมุ่ง
หน้าสู่นิกเนม
หน้า สู่นิกเนม
สมัยก่อนเนี่ยยุคนั้นเนี่ยมันจะเรียกว่านิกนิกจำได้ไหมยุคนิกอ่ะที่เป็นเป็นนิกอ่ะ
อ่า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 เป็นนิกอ่าอ่าอ่า
เออแต่ผมก็
อ๋อ
คือความเจริญของไทยเนี่ยมันเป็นนิก
เขา เออ
แต่พอผมเห็นเนี่ยมันก็ยังเหมือนหาบเล่เหมือนเดิมก็ผมก็เลยบอกนิกเนมก็เหมือนกับชื่อเล่น
อ๋อ
เหมือนชื่อโกหกอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่จริง
จริงอ๋อ
ผมก็คือประชด
อ๋อ ประชดสังคมหน่อยนึงเออ ศิลปินแห่งชาติ สามวัน
สามอันบาท
อ๋อสามพันบาท
สามอันบาทเลย
อ๋อไปทำศิลปินสามพันบาทอ๋ออืม โอ้นี่แบบ
กันแน่กันแหนกันแน่กันแหน
คิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้กันได้คะแนนนี่คิดนานไหมคะไม่นาน
เป็นคนชอบกันแน่กันแหน
อ๋อไม่คนชอบกันได้คะแนน อันนี้ก็กำลังฝึกอยู่เนี่ย
เออ
เพราะว่าเขียนเขียนหัวข้ออะไรแบบนี้นี่
ไม่นี่ชื่องานอย่างอันเนี้ยเขาก็ขับไปแล้วก็มีเครื่องกรองอากาศเนี่ยไหม
ค่ะ
ผมก็เขียนทำเองดูดเองไอ้ดมเอง เนี่ยตั้งแต่ยุค
ยุคไหนอะเนี่ยค่ะ
ยุคนู้นที่มัน พี เอ็ม เยอะๆสมัยมันก่อสร้าง ปี เก้าสิบ นะครับก่อสร้างถนนอะไรแล้วมันฝุ่นเยอะมากในเชียงใหม่เอ้ยในกรุงเทพ
อ๋อ ค่ะ ค่ะอ๋อ
ก็ทำเองดมเอง
ตอนนั้นยังไม่มีหน้ากาก
มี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 
มีไปแล้วเหรอะคะ
เออ
แต่ทุกรูปเนี่ยอาจารย์ดูเหมือนว่าจะมี
ตีน
เออ
ใช่ใช่เพื่อให้เห็นว่ามันเป็นการเดินทางของผม
อ๋อเหมือนเป็นนิราศ
ใช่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 
เป็นการเดินทางของเราอ๋อเลยก็ต้องมีสัญลักษณ์หน่อย
มันชื่อนิราศไทยแลนด์
ค่ะ
ชุดเนี้ย
ค่ะ
ครับ
อ๋อก็เลยต้องแบบมีเท้าของเราหน่อย
ใช่
แทนที่จะมีหน้าเรา
ใช่ใช่
แต่นี่เราเซลฟี่ไงต้องมีหน้าเราเลยข้างหลังแต่อาจารย์
อันนี้ก็เลยเขียนพอพื้นสะอาดอากาศเป็นพิษแล้วเขากวาดนี่แล้วก็ใส่หน้ากากกัน
ถ่ายเท้า อ๋อ เออ อ๋อนี่ก็ใส่หน้ากากกัน
พอพื้นสะอาดอากาศเป็นพิษนี่ก็เขียน
ค่ะ เออนี่การมาดูนะแล้วก็มีศิลปินอยู่ด้วยอ่ะอธิบายเนี่ยเรารู้สึกแบบเข้าใจอ่ะมีความสนุกอ่ะแต่ส่วนใหญ่ศิลปินจะไม่มาอธิบายใช่ไหมคะเพราะอะไรอะคะ
ใช่ใช่ เพราะว่าการที่เราเข้าใจด้วยตัวเราเองเนี่ยเราจะประทับใจขอบคุณมาก
อ๋อสวัสดีค่ะ
เราไว้คุยกัน
อ๋อการที่ศิลปินไม่มาอธิบายก็คือต้องการให้คนดูเนี่ยได้เข้าใจเองได้ชื่นชมเองได้คิดเอง
ใช่ใช่ ใช่
ได้รู้สึกเองอยู่กับตัวเอง
ใช่แล้วเราจะไม่ลืมคือถ้าเกิดบอกให้เนี่ยเราก็จะ
อืม ลืม
ลืมเราอาจจะฟังเออใช่แล้วก็ลืม
ชอบชอบชอบอะไรเงี้ยนะ
แต่เมื่อไหร่ที่เราดูแล้วเราค้นพบความหมายความงามด้วยตัวเราเองเนี่ยเราจะไม่ลืม
อ่า อ่า
มันเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจแล้วก็เป็นประสบการณ์ตรง
ค่ะ ค่ะ
งั้นทางที่ดีดูเอง
อ่างั้นไม่ให้อาจารย์คุยละ <laughs> ที่เหลือเนี่ยเราช่วยกันดูเองก็แล้วกันนะคะจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราดูงานศิลปะแล้วเนี่ยได้อะไร
แต่ก็หมดพอดีมั้งเนี่ย
หมดพอดีไงก็
<laughs> ก็เหลือเหลือสองชุดสองชุด
แหมไม่ใช่อาจารย์ ก็หมดพอดีไงเราถึงบอกว่าที่เหลือให้ดูเอง <laughs> อาจารย์งานนี้จนถึงเมื่อไหร่คะ
ไม่รู้เลยจำไม่ได้
อ๋อไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวนะดูนี่ก่อน
เออในนี้มีผมจำไม่ได้เลยผมไม่ได้
นี่ มีคนเขาบอกว่าเป็นแฟนคลับของอาจารย์ด้วยนะแล้วก็ไลน์
น่าจะเยอะเหมือนกัน
ไลน์บอกบอกเขาก็บอกว่าวันนี้อันนี้วันนี้วันนี้นะคะวันนี้วันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าคือสองพันยี่สิบห้าหรือว่าถ้าเป็นพุทธพุทธศักราชก็สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะอืมคือน้ำท่วมมีพายุบัวลอยทำให้ทุกคนเนี่ยที่บอกว่าจะมาเนี่ยต้องเฝ้าระวังบ้านเอาไว้เพราะกลัวน้ำเจ้าพระยาสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่างานนี้นะเดี๋ยวนะเห็นบอกว่าจะมีถึงเดือนเดือนธันวาหรือเปล่า
สี่ ใช่ใช่ ไม่ถึงไม่ถึง
เอาไม่ถึงเหรอฮะ
นี่ไงนี่ไงนี่ตรงนี้
ไหนฮะ
ใช่ไหมไม่รู้อ่ะรีบมาดูว่ากันเดี๋ยวปิด
เออใช่ใช่เพราะอาจารย์นี่ตั้งกี่ปีมาแล้วถึงมาจัดครั้งหนึ่งเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่
ตั้งสะห้าปีใช่ไหมคะเออห้าปีอะนะคะห้าปีอาจารย์มาจัดนะคะเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนมาดูกันเนาะค่ะอ่าอาจารย์มีอะไรจะบอกไปถึงคนที่ชอบอาจารย์บ้างคะที่วันนี้มาไม่ได้ได้
ไม่มี ก็
คิดถึง
love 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 love
<laughs> สวัสดีค่ะคุณเจ้
สวัสดีค่ะ
ยค่ะ พอดีวันนี้มา ชมงานของอาจารย์คามินนะคะ แล้วก็ได้ฟังเมื่อกี้ตอนที่คุณเจ้ยก็ได้พูดคุยกับอาจารย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นว่าคุณเจ้ยก็ชอบงานของอาจารย์เหรอคะ
ก็ชอบงานของอาจารย์โดยที่ยังไม่รู้จักอาจารย์ค่ะตอนนั้นเริ่มน่าน่าจะปี
เออ
สองพันสิบ สิบสองหรือไงเนี่ยไปดูไปเจองานอาจารย์ที่หอศิลป์กรุงเทพ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ชอบงานโดยที่ไม่รู้จักว่าคืออาจารย์เป็นอะไรยังไงเพราะกลับมาจากต่างประเทศเนี้ยค่ะแล้วก็
เออ
ไปไปมาๆก็มีคนแนะนำให้รู้จักเพราะว่าอาจารย์คามินสนใจที่จะทำงานเป็นเหมือนกึ่งกึ่งพระเครื่องซึ่งตอนนั้นเราทำจิวเวลรี่อยู่ก็เลยมาคุยกันงั้นนั้นก็เป็นการร่วมงานครั้งแรกด้วยกันน่าจะประมาณปี
อ๋อ
สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ประมาณนั้น
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เลยมารู้จักงานอาจารย์มากขึ้นแล้วก็ทำงานร่วมกัน
ค่ะค่ะเมื่อกี้ก็ถามอาจารย์เหมือนกันนะคะเวลาคนมาดูงานของอาจารย์เนี่ยนะคะเขารู้สึกยังไงบ้างอาจารย์ก็บอกว่าเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็เลยคิดว่าน่าจะถามคุณใจดีกว่าว่าตอนที่อาจารย์รู้สึกประทับใจเจอรูปของอาจารย์เนี่ย
อืม อ๋อ
รู้สึกยังไงอะคะ
คือชุดชุดที่เจอแล้วที่ชอบเนี่ยมันคือชุดเอ่อ Beyond มันจะเป็น sculpture อันเล็กๆที่มันทำให้เรานึกถึงพระพระพุทธรูปอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่างานไม่ใช่พระพุทธรูปเป็นงานเป็นเหมือน interpretation ของอาจารย์เองผ่านรูปทรงที่มันดูเรียบง่ายแต่ว่ามันมีความ น่ารักอะกิ๊บเก๋แล้วมันก็เป็นเรื่องที่พูดถึงเรื่องความรักหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องธรรมะผ่านผ่านการแสดงออกถึงเรื่องความรักความเมตตา ซึ่งก็เลยชอบอันนั้นเพราะว่ามันอาจจะแบบตรงจริตกับเราว่าเราชอบงานที่เป็น sculpture ด้วยแล้วก็จะเป็น element ที่แบบดูง่ายๆแต่ว่ามันทำให้เราได้คิด ไปมากมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ elaborate แบบเยอะๆบอกเราชัดเจนว่าเขาอยากจะพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเปิดช่องว่างให้เราได้คิด
อ่า
อันนี้อันคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจของงานอาจารย์คามิน
ค่ะค่ะโอ้งั้นก็แสดงว่าตอบโจทย์อาจารย์เหมือนกันนะเพราะอาจารย์ก็รู้สึกว่าอยากให้คนแบบเอ่อเข้ามาแล้วก็ได้ได้คิดต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ก็น่าจะ ใช่ใช่ ค่ะเพราะว่าจริงๆงานศิลปะคือศิลปินก็มีส่วนของเขาที่อยากจะแสดงออกมาผู้ชมก็มีส่วนที่เราเข้าไปหยิบจับสร้าง meaning
อ่า ค่ะ
สร้าง meaning ขึ้นมาเองซึ่งก็จะคล้ายๆกับที่อาจารย์พูดเมื่อกี้อาจารย์มี image อันหนึ่งที่มี meaning
ค่ะ
คนชม ก็มี image เอ่อก็ก็มี meaning ให้กับ image นั้นมันอาจจะตรงกันหรือต่างกันก็ได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ meaning อันนี้มันของใครของมัน
อ่า
ความชอบมันก็เลยจะมามาจูนกันติดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นโดยปกติแล้วเนี่ยนะก่อนที่จะมาร่วมงานกับอาจารย์เนี่ยนะขอถามแบบคำถามทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าไอ้ก็แสดงว่าทุกคนก็สามารถที่จะเข้าถึงงานศิลปะได้
ค่ะ ใช่ใช่ใช่คือณตอนเนี้ยคือเราเราทำแกลเลอรี่อยู่เนี่ยก็จะมีคนเข้ามาแล้วก็จะบอกว่า ดูงานศิลปะไม่เป็นอย่ามาอย่ามาถามอะไรเขาเราก็บอกเฮ้ยมันไม่ต้องไม่ดูเป็นคืออะไรคือคุณไม่ต้องเข้าใจแต่คุณเข้าถึงมันเข้าถึงมันในแง่นี้ก็คือคุณมีรู้สึกชอบหรือไม่ชอบแค่เนี้ยมันก็กระทบใจคุณละใช่ไหมคะหลังจากนั้นถ้าเผื่อคุณเปิดใจที่จะไปคิดต่อว่าชอบเพราะอะไรไม่ชอบเพราะอะไร
อืมค่ะ ค่ะ
คุณก็จะทำความเข้าใจงานศิลปะมากขึ้นเพราะฉะนั้นทุกคนดูงานศิลปะได้
อ่า
เราไม่ได้พูดถึงว่างานไหนสวยหรือไม่สวยอันนั้นความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่าอะไรที่มันกระทบใจเราอันนั้นเนี่ยคือการดูงานศิลปะและ
ค่ะ
appreciate art แล้วค่ะ
ค่ะค่ะแล้วศิลปะจะให้อะไรกับกับคนดูได้บ้างคะในในความรู้สึกที่อยู่ในวงการตอนนี้เรียกว่าอยู่ในอ่า
เอา เอาเข้าจริงๆนะงานศิลปะทำให้เราเข้าใจตัวเราเองมากขึ้นรู้จักตัวเองมากขึ้นเพราะเราก็จะรู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรใช่ไหมคะ
อืม โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะว่าเราแบบ
ไม่อ่า
ดูเป็นดูไม่เป็น
มัน
หรือยังไง
ถ้าถ้าเผื่อเราไม่ได้จะเข้าไปแบบสะสมหรือว่าจะไปลงทุนหรืออะไรขนาดนั้นน่ะ
อ่า อืมอืม
ดูงานศิลปะก็คือดูเพื่อความชอบส่วนตัวชอบอะไรไม่ชอบอะไรใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
อะไรมันทำให้เรารู้สึกสะกิดใจอันนี้ทำให้เรารู้สึกไม่ไม่สบายใจดูแล้วแบบอึดอัดมันเป็นเพราะอะไร
อ๋อ
มันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เราทำทำให้เราอึดอัดหรือเปล่าถ้าเราไม่กลัวที่จะ explore ตรงนั้นเนี่ยเราก็จะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
หรือว่าความชอบเหมือนกันไปเดินดูพิพิธภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะชอบรูปนี้รูปนี้รูปนี้ลองเอามาเปรียบเทียบกันดูซิว่าแต่ละรูปมันมีอะไรที่มัน element อะไรที่มันคล้ายคลึงกันไหมทำไมเราถึงชอบงานพวกนั้นเราก็จะเข้าใจ
อืม
taste ของตัวเองหรือว่าเข้าใจตัวเองมากขึ้น
อืมค่ะ เออฟังคุณเจ้ยแบบนี้แล้วนะคะเมื่อกี้ตอนที่เราดูงานภาพถ่ายของอาจารย์นะคะอย่างเช่น
ค่ะ
จะรู้สึกภาพเอ่อที่มีคนนอนอยู่
อืม
ในอ่างอาบน้ำใช่ไหมคะเราก็จะรู้สึกแบบเราจะรู้สึกเลยว่าตัวเราจะรู้สึกแบบมีอะไรบางอย่างข้างในนะ
ค่ะ อ่าใช่ใช่มันมันมันเป็นรูปที่มันทำให้เราคิดว่าแบบเฮ้ยเขากำลังมันคือสัญญาใช่ไหมมันทำให้แต่ละคนเนี่ยมีมีประสบการณ์ชีวิต
ค่ะ เออ
ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นรูปรูปเดียวกันที่เราเห็นเนี่ย
อ่า ค่ะ
คุณแม่อาจจะเห็นอย่างหนึ่งเราอาจจะเห็นอย่างหนึ่งคนหนึ่งอาจจะเห็นแล้วไม่รู้สึกกลัวคนหนึ่งอาจจะเห็นแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันสะกิดใจที่แบบอะไรสักอย่างไม่ไม่ค่อย
ค่ะ อ่า
comfortable อะไรอย่างเงี้ยมันมันคือแล้วแล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนแล้วแต่
เออค่ะค่ะ อืม
culture แล้วแต่อะไรพวกนี้ด้วยอะค่ะ
ค่ะค่ะก็เรียกอืม
ซึ่งอันนั้นมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะมันอาจจะคุ้นชินว่าแบบเอ๊ะมันเป็นรูปคนกำลังจมน้ำหรือเปล่า
อ่า
พอจมน้ำทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจอึดอัดหรือเปล่า
อ่า ค่ะค่ะเออ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
หรือว่าเขากำลังหนีอะไรบางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ หนีอ่าใช่ใช่
ใช่ไหมคะมันก็แล้วแต่สัญญาของแต่ละคน
ใช่แล้วแต่สัญญาของแต่ละคนค่ะจริงๆงานของอาจารย์คามินเอาเข้าจริงๆมันพูดถึงอนัตตา
ใช่ใช่ ค่ะ
ความไม่มีอยู่ที่ตัวตนที่ที่
อืม อืม
ที่จริงอ่ะ
จริงอืมค่ะค่ะงั้นก็แสดงว่าเวลาคนเข้ามาดูเนาะเวลาใครเข้ามาดูงานของอาจารย์คามินนะก็เข้ามามาดูตอนนี้หลายคนอยากจะแบบรู้จักตัวเองค้นหาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีการมาดูงานศิลปะก็อาจจะทำให้เราได้เจออะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นจุดเริ่มต้นที่จะพาเข้ามาสู่ความเข้าใจของตัวเราเอง
อืม ใช่ ค่ะ
แล้วจากนั้นเราค่อยเดินทางต่อหาหาวิธีของเราเองว่าจะจะเยียวยายังไงอย่างน้อยสุดเราเราได้เห็นว่าตัวเองรู้สึกยังไงกับภาพเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
อืมอืม
มีบทสนทนากับตัวเองค่ะ
ใช่ใช่นะได้มีบทสนทนาตัวเองนะอืมสนทนาคนอื่นได้ด้วยนะ
ใช่แล้วก็เทียบเปรียบเทียบโน้ตกันใช่ไหมคะว่ารูปนี้ทำให้ทำให้คุณนึกถึงอะไรเออเรานึกถึงอันนี้นะอ๋อเออประสบการณ์ของเราไม่เหมือนกันมันก็เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
conversation starter ได้
ค่ะค่ะอย่างวันนี้สมมติว่ายกตัวอย่างนะคะ คุณจ้อยรู้สึกว่าจะจะชอบงานชิ้นไหนรู้สึกอะไรแบบเข้ามาถึงปุ๊บรู้สึกอะไรแบบอันอันอันแรกเลยอย่างแรกเลย
รู้สึกอันไหนอันแรกเลยเหรอคะอันแรกเลยจริงๆชอบรูปสีเหลือง
ค่ะ อ๋อสีเหลืองนี้เหรอคะเพราะอะไรอะคะ
ใช่ เริ่มแรกเลยมันอาจจะเป็นรูปที่มี composition ที่มันเราว่ามันมันสวยมันลงตัว คือมันมีอะไรอยู่ตรงกลางที่มันมองไปแล้วมันอาจจะคล้ายๆหัวใจ แต่ก็ไม่เชิงเป็นหัวใจมันหัวใจแบบยาวๆนึกออกไหมคะ
อ๋อ
หัวสองคนเหมือนหัวใจอันนี้คือมันก็สัญญาของเราอะเนาะแล้วก็เป็นอาจารย์คามินที่ดูเหมือนยังเด็กยังอ่อนเยาว์ยังมีความรู้สึกสงสัยอยู่ในลูกตา
อ๋อ
แต่ว่าสิ่งที่โอบอุ้มเขาอยู่เนี่ยตกลงคืออะไร แล้วเขามีความกลัวอยู่ในนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่า เขาอึดอัดหรือเปล่า มันทำให้เรารู้สึกถึงแบบหลายๆมิติที่แบบ ตัวรูปภาพเนี้ยอยากจะแสดง
อืม
ว่าสีเหลืองจริงๆคือสีที่สดใสเนาะ แต่ว่ามันมีความมืดทึมอยู่ในสีน้ำตาลน้ำตาลดำๆจากการทรีตของตัวงานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันก็เลยทำให้เกิดเกิดหลายๆมิติแล้วมัน คิดว่าภาพนี้ดู ดูไม่เบื่อ มาดูอีกทีนึงก็จะเห็น
อืม
element อื่นๆของภาพนี้ค่ะ
ค่ะตอนตอนที่แบบเข้ามาแบบก็เห็นภาพนี้ก็สะดุดนิดนึงนะสะดุดตรงตานะคะแต่ว่า
อืม อ่า
ก็ไม่ได้ดูในลึกซึ้งแต่เห็นแบบว่าตาเหมือนแบบตาจ้องมองเรานะ
อ่า
เหมือนขอความช่วยเหลือหรือ
ใช่ไหม
มองด้วยสายตาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วยังตีไม่ออกอะนะคะแต่ว่า
เออมันเหมือน บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันสายตายังไงอืม
ค่ะ ใช่ใช่ คิดว่าสายตานี้คงจะติดไปจนถึงที่บ้าน
ค่ะ
<laughs> กลับกลับไปคิดต่อไง
ใช่ใช่ กลับไปคิดต่อหรือว่าใครจะไปรู้อีกอีกหกเดือนเรากลับมาดู
อ่า
แล้วตาอันนี้อาจจะทำให้เรานึกถึงประสบการณ์อะไรอีกอย่างหนึ่งก็ได้ใช่ไหมก็
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะเอ๊ะงานนิทรรศการนี้มีจนถึงวันไหนคุณเจ้ยทราบไหมคะ
นิทรรศการนี้มีจนถึงต้นเดือนพฤศจิกาค่ะ
ต้นเดือนพฤศจิกาแล้วก็ที่นี่เปิดตลอดเลยไหมคะ
ค่ะ ที่นี่เปิด เปิดทุกวันเพราะว่าเป็นห้างซีคอนเนาะเปิดทุกวันแต่
ค่ะ
เปิดกี่โมงนี่เดี๋ยวอาจจะต้องเช็คอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ค่ะแต่ว่าอยู่ในในโซนอะไรนะ โซนมันๆเนาะอ่าถ้าใครมาห้างซีคอนก็มาที่โซนมันๆชั้น
มันมัน ค่ะ ชั้นสาม
ชั้นสอง
อันนี้ชั้นสามหรือชั้นสองนะ ชั้นสองค่ะ
อ่า ชั้นสองนะมาเดินช้อปปิ้งแล้วอยากหาที่พัก จิตใจอะไรเงี้ยนะอ่าก็ก็มาที่ชั้นสองโซนมันๆนะคะอ่าเข้ามาดูได้เนาะอืมค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะเออแต่จริงนะแบบมองเห็นภาพนี้แล้วแบบรู้สึก